สวัสดีเจ้าครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีนะเจ้า วันนี้มาหยอดน้ำกรดแหมแล้ว ถ้าอันรูมันไม่ดีหรอก ว้าว
อันนี้1มีดนะคะ ได้เยอะมากเลยอ่ะ
เป็นแหมทางรอดนะเจ้าของเกษตรกรยุคใหม่นะเจ้า ปุ๋ยแร่ธาตุภูเขาไฟนะเจ้า แก้ไขนะเจ้า ดินเป็นกรดเป็นด่างนะเจ้า ดินเป็นขี้สนิม ดินบ่กินปุ๋ยนะเจ้า ลองใช้ปุ๋ยกิ่งทองใบหยกดูนะเจ้า ปุ๋ยแร่ธาตุภูเขาไฟนะเจ้า
อันนี้ล้นแล้วเนี่ย
ล้นละป้าจันไม่ยอม สี่มีดนะเจ้า
นี่4มีดนะคะ
นี่สี่มีดนะเจ้า ได้ล้นแล้วนะเจ้า อันนี้เป็นห้องก๊อกเท่าไหร่นะลูก ลิตรครึ่งอะ
ค่ะ
นะเจ้า
ขนาดลิตรครึ่ง
น้ำยางสวยมากๆเลยนะเจ้า
ไม่ใช่ลิตรครึ่ง กิโลครึ่ง
กิโลครึ่ง
ค่ะ
ทางรอดของเกษตรกรยุคใหม่นะเจ้า ปุ๋ยใจปุ๋ยอินทรีย์นะเจ้า ปุ๋ยแร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกนะเจ้า อยากให้เพื่อนๆนะเจ้า พี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะเจ้า ได้ลดต้นทุนนะเจ้า เพิ่มผลผลิตนะเจ้า ดูต้นนี้สิน้องอัน มีดเดียวของเช้านี้ ว้าว
ได้เป็นครึ่งถ้วยแล้วเนาะ
ว้าว ดูดิ น้ำยางสวยมากๆเลย ดู โอ้โห สุดยอด ปุ๋ยแร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกนะเจ้า ดูก้อนยางก่อน ไอ้ยา สุดยอดแต๊ๆเลยเจ้า
ระวังคว่ำนะคะ
ตรงนี้ให้ป้าจันเข้ามาดู ได้ละ
ได้เยอะทุกต้นเลย
ได้เยอะทุกต้นเลยนะเจ้า อยากให้พี่น้องเกษตรกรนะเจ้า ทั่วประเทศไทยนะเจ้า ได้ใจ๊ปุ๋ยดีมีคุณภาพนะเจ้า ปุ๋ยแร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกนะเจ้า อันนี้ดูสิมัน โอ้โห
อันนี้มีดเดียวเหมือนกัน
อันนี้มีดเดียวของเช้านี้ เมื่อกี้ตอนตี 5 ครึ่งนะเจ้า สุดยอดแต๊ๆ เลยเจ้า ขาวข้น
ล้นล้น
ล้น
ได้ละ
ว้าว อะไรมันจะขนาดนี้ ขาวข้นสวยมากๆ เลยเจ้า นี่เป็นมีดที่สี่นะเจ้า ถ้วยนี้กิโลครึ่งนะเจ้า สุดยอดมากๆ เลย น้ำยาง สุดยอดแต๊ๆ เลยเจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์ตวยนะเจ้า วันนี้ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรี ขอจบคลิปไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า แล้วไว้ปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า กับผลงานของกิ่งทองใบหยกนะเจ้า สวัสดีเจ้า